สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีแนวสิให้มาเบิ่ง สิพามาเก็บเห็ด โอ้ นี่ สิพาเก็บเห็ดพี่น้อง นั่น พุ้น นี่ พาเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิพาเก็บ เดี๋ยวสิพาเบิ่งก่อน มีตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ นี่ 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 ไปตรงนั้นนั่น นั่น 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 แล้วก็ไปตรงนั้นนั่น นั่น นั่น อู้ หลายอยู่พี่น้องจ๋า หลาย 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 หม่องเคยเก็บเนาะ มันเคยเกิดตรงนี้นะคะพี่น้อง มันเคยเกิดตรงนี้ นี่ พามาเก็บ นี่ เก็บมา สิพาเก็บที่นี่ ทำไมมันรกอย่างนี้ล่ะ <laughs> สิพาเก็บ พาเก็บ เก็บเห็ด <laughs> เก็บตัวนี้ก่อน นี่ ถือมาซื่อๆ ดอกมีดก็ได้ นี่ นี่พี่น้อง นี่ <laughs> เป็นเห็ดตอไผ่เนาะพี่น้องจ๋า เคยพาพี่น้องเก็บทุกปีเลยอยู่นี่ เก็บทุกปีนะคะ โอ้ย นี่ สวยมาก สวย สวย นี่ มาหมุนตรงนี้บัดนี้ มาหมุนตรงนี้ทีนี้ นี่ เอ้ย เอาไม้ออกก่อนพี่ เอาไม้ออกก่อน เก็บเห็ด เก็บเห็ด <laughs> นี่ เพิ่นก็จะเก็บง่ายแน่อยู่เนาะพี่น้อง เป็นเห็ดขอนนี่ล่ะ เป็นเห็ด มันก็เป็นคือเห็ดขอนนี่แหละพี่น้องจ้า แต่ว่าเพิ่นนั่งเกิดนำตอไม้ไผ่ เกิดนำตอไม้ไผ่เนาะ ตอไม้ไผ่ที่เพิ่นตายแล้วก็ผุแล้วนะ อยู่ในตระกูลเห็ดขอนคือกันเนี่ยพี่น้อง แล้วเราจะเอาไปแกงใส่หน่อไม้ <laughs> นี่ สวย สวยมาก เอ้า นะคะ เพื่อนๆ นี่ ตอนนี้ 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 สวยมาก นี่ งาม สวย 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 ต่อมาทางนี้ ทางนี้ นี่ อู้ หลายพี่น้อง หลายเติบอยู่นะ ได้หลายเติบอยู่พี่น้องจ้า นี่ สวยค่ะ มีแต่ดอกงามๆ ไหม นี่ เออ อันลางอันก็ได้แต่ดอกเพิ่นขึ้นมา <laughs> นะคะ เดี๋ยวจะพาไปทางนั้น พามาทางนี้ทีนี้ เอาเหอะใหม่ออกก่อน ดึงนี่ออกก่อน สวย ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง นี่ นะคะ นี่ นี่ สวย เอ้า บ่ได้แนมเบิ่งกล้อง สวย สวยค่ะ สวย เห็ด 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 นี่ อู้ ตัวนี้เพิ่นดอกใหญ่ ดอกใหญ่เพิ่นตัวนี้แก่แล้ว นี่ เอ้า กล้องก็ได้ มือก็ได้ มือก็จักไปทางใด กล้องก็จักไปทางใด เอ้า ข้าแต่แนมเบิ่งเห็ด แนมเบิ่งเห็ดในกล่องนี่พี่น้อง นี่ สวย อุ้ยตาย ลืมถ่ายรูป